วันนี้นะคะ Corfu ฝนตกนะคะ ตื่นขึ้นมาฝนก็ตกเลยนะคะ เอ่อ ก็เลยคิดว่าจะไม่ไปที่ร้านนะคะ จะอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันนะคะ ว่าถ้าฝนหยุดอาจจะไปนะคะ ไปร้านนะคะ ทีแรกว่าจะไม่ออกแล้วนะคะ แต่ว่า เออ มีเรื่องที่ต้องทำนะคะ จะไปดูร้านต้นไม้ด้วยนะคะ พอคิดว่าฝนมันหยุดแล้ว ออกบ้านได้ พอมาถึงกลางทางนะคะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ จะกลับก็ไม่ได้นะคะ เลี้ยวกลับก็ไม่ได้ อันตรายมากนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องขับต่อไปค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ช่วงฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูเมฆบนภูเขาสิคะ เยอะมากหนามากนะคะ วันนี้ฝนตกไม่ทั่วฟ้าแต่ก็ถือว่าตกหนักนะคะ อากาศก็ขมุกขมัวนะคะ อันนี้ที่พามาชมนี่นะคะ ชื่อว่า Kontokali ค่ะ จะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ อีกที่หนึ่งที่ Corfu นะคะ ตรงข้ามจะเป็นมารีนากูเวียนะคะ ที่เขาจอดเรือยอชต์กันนะคะ วันนี้นะคะ โบสถ์ยังปิดอยู่นะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้ารับชมนะคะ โบสถ์อันนี้นะคะ ปิดนะคะ เก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีแวะไปร้านดอกไม้ด้วยนะคะ วันนี้ร้านนี้นะคะ ดอกไม้ค่อนข้างสวยและเยอะนะคะ เสียแต่ว่ามันสะบักสะบอมกับฝนเนาะ มันก็เลยดูไม่น่าซื้อเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาใหม่ค่ะ
อันนี้นะคะ คนกรีกนิยมมากเนี่ย ต้นละสามยูโร ออกดอกทั้งปีนะเนี่ย มีนะคะมีนี่ด้วย คุณนายตื่นสาย คาร์เนชั่น มีทั้งดอกเย็ก ดอกเล็ก ดอกเล็ก แล้วก็ดอกใหญ่ วาซิลิโก้ นี่กะเพรากรีก เฮ้ย มีกะเพราสีดำด้วย มีดอกพังพวยด้วย เขาเรียกดอกพังพวยป่ะเนี่ย คัมปูจูก็มีกุมกวาดส้มจี๊ด มีส้มเขียวหวานด้วย เนี่ย กุมกวดกุมกวดส้มจี๊ดส้มจี๊ด
เอาละค่ะ ลากันไปด้วยบรรยากาศ ฝนตกนะคะ ของคอร์ฟูวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ